นี้ก่อนนะฮะ
มันเลยเสื้อคู่จิ้น
ตอนนี้แต่คนนี้พอทราบคอนเซ็ปต์กันไหมฮะว่าจะมีศิลปินดาราเนี่ยนะฮะเป็นคู่จิ้นกัน
ค่ะ
มาวาดภาพแล้วก็พร้อมลายเซ็นแล้วก็เอาภาพวาดพร้อมลายเซ็นเนี่ยสกรีนในเสื้อนะฮะตัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวันนี้ครับใครที่อยากจะร่วมบริจาคนะฮะเดี๋ยวเชิญบนเวทีหยอดกรุ้งลงไปถ่ายรูปคู่เลยกับศิลปินจากโมโนมิวสิก
ใช่นะคะอันนี้มีภาพจากมาร์ชกับตัวจากฮอร์โมน
ด้วยใช่ค่ะ แฟนคลับทีพูนี่บอกเลยว่าแบบซื้อเลยค่ะ
อ่ะซื้อเลย
ชอบทีพูเหรอ
การซื้อเอง
เราก็น่ารักดี
จับ จับไผ่ได้ไหม
สเปคเลยค่ะ
จับไผ่ได้ไหม
ใช่
เออ
ไผ่อ่ะขอบคุณที่รักกันนี่ไงเออ
ได้ปะ ตายแล้ว
ไม่เคยดูโฆษณาเขาเหรอไผ่อ่ะ
ดูจำว่าพี่ไผ่ตัวสูงนะคะ
ขาวด้วย
ที่ถ่ายผ่านกล้องแล้วมันดูขึ้นกล้อง
อ๋อ
อ๋อ
อ่าแล้วดูตัวสูงขึ้นมา
ค่ะ
ใช่เขาต้องหน้าใสด้วยนะคุณต้น
ใช่ อันนี้คือเออผ่านเถอะ
อ่าที่เป็นเสื้อจากคู่จิ้นนะมาชิตัวจากซีรีส์ฮอร์โมนฝั่งนั้นนะคะ
และด้านนี้ล่ะครับ ด้านนี้
ไบรท์กับเนสค่ะพี่ไบรท์กับพี่เนส
ใบเนสเอกโอ้
เก้านะ
นะฮะอยู่ในมือแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเอาเสื้อที่ครับถือด้วยครับ
อ่ะ
มีป้ายไฟ
มีป้ายไฟด้วยค่ะ
อ่านี่พี่ออนครับ
โอ้ ยมาแล้วอ่ะใครจะมา
เสื้อสีฟ้าก็ได้เหรอเสื้อสีฟ้า
ซื้อทำบุญตัวนี้
อ่า
สองร้อยเก้าสิบเก้าที่งานเอากล่องมาเลยจ้า เอามีเสื้อมาด้วย
มาแล้วครับ นี่ครับนี่พี่ออนครับอันนี้เนี่ยต้องขอลายเซ็นทุกคนฮะเป็นเสื้อสุดพิเศษขอลายเซ็นทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปว่าให้ทุกคนแบบร่วมประมูลกัน
ประมูลกันดีกว่า
เออ
โอ้โหอ่ะ
เอานะฮะ
ขอเอาอุปกรณ์เซ็ตด้วยเซ็ตกันสดๆเลย
เริ่มจากพี่แอนก่อนเลยครับด้านโน้น
ด้านนี้นะคะอันนี้ประมูลเลยนะ
ขายดิ
อ๋อขายขาย อ่ะเป็นเสื้อนะคะจากมาร์สแล้วก็ตัวฮอร์โมนนะคะเป็นภูเขากับทีที่เป็นต้นไม้ไงที่บอกไว้นะคะเป็นภูเขากับต้นไม้นะคะอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะคะใครอยากจะร่วมทำบุญเนี่ยขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกับน้องๆเลยได้เลยค่ะ
ยกมือ มา
ใครอยากทำบุญอยู่แล้วนะ
แฟนคลับพี่ออนแฟนคลับพี่
ซื้อออก
Candy Mafia
ใช่ซื้อด้านหลังอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปไง
ครับผม
นะตั้งแต่ว่าอยากซื้อข้างหน้า
และอันนี้เดี๋ยวต้องขอลายเซ็นด้วยอ่า เดี๋ยวศิลปินเราเซ็นให้เลยนะเซ็นให้เลยเสื้อตัวนี้เลยมาเลยฮะมาเลยครับอ้าวสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครั้งที่หนึ่งครับมา
ค่ะ
ราคาเดียวครับไม่มีเพิ่มราคาแล้วแค่ขึ้นบนเวทีถ่ายรูปเลย
มาแล้วมาแล้ว อันนี้ไม่ได้ประมูลนะอันนี้จำหน่ายเลยนะคะ
อยากให้มาช่วยกันอุดหนุนนี่เองครับ
ร่วมทำบุญนะจ๊ะ
มา นี่อย่างน้องๆแต่ละคนที่ดูซีรีส์ฮอร์โมน
ดูค่ะ
จังหวะที่อ่าน้องภูน้องทีเนี่ยจะสไลด์ซอกคอกันตื่นเต้นไหมฮะ ฮะ
การที่แบบนั่งนึกแบบโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมต้องการเลยคะ
โอ้การการลุ้นการฟินเลย
เป็นการดีแล้ว
อ่า
แบบว่าโอ้
ดีอีกนะคะ
ยเดียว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 
ชอบอีตอนที่เขางอนกันน่ะ
เหรอ
เออแล้วก็น้องตัวที่แบบว่าไปร้องไห้อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
กันเหรอ
เออน่าสงสารมากเลยอ่ะความรักไง
การการมีช็อตมีช็อตประทับใจไหม ช็อตประทับใจ
จริงๆ หนูชอบคู่ไผ่กับสไปซ์ค่ะ
ชอบสไป
พี่ไผ่รู้สึกไงบ้างคะ
เออ
ก็ไผ่อยากกินสไปอ่ะ ครับผมแต่ไผ่ไม่มีถุงนะ ใช่ไผ่อดตลอดเลยอ่ะไผ่ไม่ตังเสืออันนี้ไผ่เขียวออกจากคุกมาครับผม
เออ
อ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับเชิญขึ้นบนเวทีเลยหนึ่งท่านเท่านั้นที่ได้ถ่ายรูปคู่กับศิลปินของเราครับขอเสียงปรบมือ อ้าว
ไหนอ่ะ
อ้าวน้องบอกมาแล้วมาแล้ว น้องบอกนะฮะอ้าวมามาแล้วครับนี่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 ครับนี่ครับ อ้าวปรบมือครับมา
ขอบคุณค่ะ ก็เป็นอีกท่านที่มาร่วมทำบุญกับเรานะคะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เขาเริ่มงงแล้วพี่ยกยกงงแล้วยกงงยกงงอ๋อหลายคนนี่นี่มาแล้วฮะขอเรียนเชิญครับนี่อ๋อจะแตกตังค์ด้วยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะ
อ่ะ
แตกตังค์ได้ไหม
เป็นอีกหนึ่งคนที่มาร่วมทำบุญกับเรานะจ๊ะ
อ่า
อ่า
นะฮะอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปคู่ก่อนไปด้านนู้นก่อนเลยครับด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นคุณแอนครับคุณแอนครับเอานะครับและอีกด้านนี้
นี่ค่ะตรงกลางเลย
อ้าว <coughs> รูปนี้เป็นของใครนะครับไบรท์เน
ไบเนสค่ะ
ส อ้าวไบรท์เนสสองร้อยเก้าสิบเก้าใครจะขึ้นมาบนเวทีบริจาคกันหน่อ
มา เร็ ว
ย
อุ๊ยรอช้าไปเนสอาจจะก่อน
ไบรท์เนสครั้งที่หนึ่งครับ
อุ้ย
ไบรท์เนสครับไบรท์เนสปอปเปอร์
ได้ค่ะ เย้
โอเค thank you you know uh it's uh uh Tamu you know thank you thank you it's uh uh up up you know up up มีออกเป็นไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เป็นพ่อ อ๋อเขาก็จะให้หา translate ฮะ
อ๋อ
ครับผมให้คนแปลนิดนึง
ดิฉันก็อ่อนภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย
นะฮะอ้าวขอไปนะทีมงานเดี๋ยวขออนุญาตช่วยเช็คด้วยนะว่าใครยังไงครับอ้าวไบรท์เนสครั้งที่หนึ่งครับมา
แต่ว่า อ่า
ไบรท์เนสครับ ไบรท์เนสครับ
มายัง สองร้อยเก้าสิบเก้านะจ๊ะ
ไบรท์เนสครับปอปเปอร์ บนเวทีเลยนะฮะอันนี้ก็คือการขายเสื้อ
ค่ะ
เพื่อที่จะบริจาคกันนะฮะแต่ว่าระหว่างที่กำลังรออยู่นี่นะครับขอรบกวน
ค่ะได้ได้
คุณพี่อ้อนนะครับพี่ๆจาก Candy Mafia นะฮะช่วยเซ็นให้หน่อยนะฮะในเสื้อตัวสีฟ้าอันนี้
อ่า อ่ะคุณต้องทำตัวเป็นโต๊ะอีกรอบนึงค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานทีมงานทีมงานมาเลยทีมงานมาเลยทีมงานมาเลยอ่าทีมงานทีมงานทีมงานมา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 อ่า เออว่าทีมงานยังงงๆอะไรขึ้นมาใหม่วะนี่ อ่านะฮะมาแล้วนะฮะอ่านะครับสวัสดีค่ะ อันนี้ไบรท์เนสเลยนะฮะพี่อ้อนเสร็จแล้วปั๊บนี่ นี่สมัยที่ Candy Mafia นะครับเดี๋ยวยืนตรงตรงนี้นะข้างคุณอ้อนเลยนะครับมา นี่เลยครับ
ค่ะ
เอานะฮะมุมตรงไหนสวยครับมุมตรงไหนสวยเอาตรงไหนดีมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมีการหย่อนเพื่อเป็นที่ระลึกด้วยกันนะครับจังหวะนี้รออยู่นะครับนี่ ปั๊บปั๊บเข้าไป นี่นะครับ
โต๊ะมาแล้วค่ะโต๊ะมา แล้วค่ะน้องโต๊ะมา
เอ อนั่นแหละ
ทีมงานเอาโต๊ะมาให้นะ
เป็นบุญของเองแล้วไอ้น้อง เชื่อพี่ งานเนี้ยคุ้มไม่เอาค่าตัวก็ได้เป็นไงฟินไหมแตงจี้ไหมโอ้โห สุดๆเลยแหมมันเก่งขาอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าถ้าเป็นมาร์คกับตัวจะฟินกว่า
อ๋อ
อ่ะ
ตอนนี้มีแฟนคลับไปเลสอยากต้องการซื้อและอยากอยากจะมาถ่ายรูปกับศิลปินบนเวทีอีกหนึ่งตัวครับ ขอเสียงปรบมือเลยครับ เรียนเชิญอาจังหวะนี้ music มาหน่อย
ได้เลยยินดี
โอ้โห นี่
เย้
มาแล้วถ่ายรูปด้วยกัน
คือวันนี้วันนี้นี่รู้สึกว่าแฟนคลับของแต่ละศิลปินของท่านที่เขามาร่วมทำบุญกันเยอะแยะมากมายแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาอยากจะมาร่วมกิจกรรมคือประมูลภาพ
ระหว่าง ครับผม
ที่เป็นต้นฉบับนะคะแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยจะจำหน่ายก่อนนะเป็นเสื้อที่แบบว่าเราสกรีนมา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะรายได้ทั้งหมดให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะจ๊ะ
ครับ อ่ามาแล้วฮะเสื้อตัวนี้เก็บไว้ก่อนนี่นะฮะขอบคุณมากนะฮะเอานะฮะแล้วตอนนี้ถ่ายรูปก่อนนะพี่แอนเนาะ
อ่ะ ถ่ายรูปก่อนสำหรับ
ไปได้ตัวหนึ่งนะ
น้อง
อ่ะถ้าอยากใกล้ชิดศิลปินกันสักหน่อยเลยโอ้หนุ่มคนนี้นี่แหมมาจากโอ้โหมาจากเมืองจริงเลยนะ
น่าไม่เหมือนคนไทย
อาตีมาแบบเกาหลีเลยครับ
อ่ะคุณพูดจีนใส่เขาสิคะ
ตี ซิกจิงซิงนี่หัวไซเอาละครับมองกล้องหนึ่งสองสามเก้าปี
อ่
daradaily น้ำใจไม่มีวันหม
ปรบมือนะเรียกของนะคนที่มาร่วมทำบุญกัน
ด โอ้โห สุดยอดนะฮะ
ติดตามภาพได้ที่หนังสือพิมพ์ของเรานะหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่
เอานะฮะ มาถึงงานของ
แต่เสื้อที่คุณถืออยู่
ไม่เดี๋ยวขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับขอบคุณมา
ขอบคุณค่ะ
ก
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอานี่นะเป็น เสื้อของศิลปินจากโมโนมิวสิกมีพี่อ้อนลัคนามีน้องจาก
ค่ะ ค่ะ
Candy Mafia นะครับและวันนี้นะฮะเราจะเริ่มประมูลกันเลยเท่าไหร่ดีครับน้องพี่อ้อนพี่อ้อนชอบเลขอะไร
แล้วแต่น้องๆดีกว่าค่ะน้องๆเยอะกว่าใช่
แล้วแต่น้องเลย
แต่ชอบเลขเก้า
ชอบเลขเก้าพี่ชอบเลขหก
นิสัยดี
ถามถามอะไรกัน
ฮะ
ถามอะไรกัน
ฮะ
ไม่ได้เป็นการเสนอน้องๆก็แล้วแต่น้องเขา
อ่า
อ่าน้องชอบเลขเก้าชอบเลขอะไรคะ
นัวคะ
อ่า
แอมแบมชอบเลขชอบเลขอะไรชอบเลขเจ็ด
เจ็ดมีเลขหกมีเลขเจ็ดอ่าเริ่มที่หกสิบเจ็ดบาทไหม
เจ็ด
เอาไหม
แล้วเก้าหลุดไปไหนคะแล้วแล้วเก้าน้องเนยไปไหนแล้ว
เก้าสิบเจ็ด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
คะ หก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 ของคุณพี่ค่ะหกของคุณพี่
หกหกเข้ามาแล้วหกมาแล้ว สลับวิ่งเวียนกันเลยเดียว
สติสติสติเก้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะอ่ะ
เชิญกันเลยครับ
ประมูลกันเลยนะใครที่สามารถให้ได้เยอะกว่านี้นะยกมือได้เลยค่ะตาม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  เดี๋ยวขอดิฉันขอมองก่อนนะคะคนคนไหน
โอ้คนคนเต็มเลยคนแยกกันใหญ่เลยค่ะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ
เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยค่ะ
มาแล้วฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หนึ่งร้อยครั้งที่หนึ่งครับมาแล้วครับ
ร่วมทำบุญกันนะคะร่วมทำบุญกัน
ไปไปกันที่ Mafia ด้วยครับ
เท่าไหร่คะ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบเอ็ดค่ะ
ร้อยสิบร้อยสิบ
เอาได้ได้ได้ร้อยสิบบาทครับ
ร่วมทำ